จะกล่าวถึงค่านิยมทั้ง ห้า ข้อ เพื่อเกิดก่อความเชื่อมั่นวันไหนๆ เพื่อมวลชนเชื่อมั่นและเชื่อใจ ลุยกันไปตั้งใจฟังเป็นอย่างดี
ใจที่หนึ่งคือให้ใจด้วยใจรัก ต้องรู้จักยิ้มแย้มตามวิถี ใจรับฟังทุกปัญหาแก้ด้วยดี เพื่อคุณที่พิเศษสุดสำหรับเรา
ใจที่สองคือมั่นใจใน safety ตามกฎหมายที่มากมีไม่เพิกเฉย ตรวจความพร้อมของเครื่องมือด้วยคุ้นเคย ไม่ละเลยเพื่อมั่นใจให้บริการ
ใจที่สามคือร่วมใจให้เป็นมิตร จะนึกคิดให้เกียรติกันอยู่เสมอ ประสานงานสื่อสารกันฉันและเธอ เพื่อพบเจอสิ่งที่ดีไปพร้อมกันฟสอทมยินดีรับใช้ค่ะ
ใจที่ สี่ เปิดใจให้เรียนรู้ เพื่อลองดูเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ รู้ปรับใช้ให้เกิดผลทั่วหน้ากัน พัฒนาทุกๆวันให้ก้าวไป
ใจที่ห้าคือภูมิใจในองค์กร ทุกช่วงตอนเสียสละมุ่งมั่นหนา ด้วยซื่อสัตย์สุจริตเป็นตัวพา ให้องค์กรแกร่งกล้าอย่างสุดทาง
ห้าใจคือความดีที่ประจักษ์ด้วยใจรักในงานการฝึกฝนด้วยเข้าใจเข้าถึงซึ่งมวลชน เชิญทุกคนเดินตามใจให้งดงาม
ให้ใจ
มั่นใจ
ร่วมใจ
เปิดใจ
ภูมิใจ
ร่วมใช้ห้าใจเพื่อเป็นหลักชัยให้องค์กรกันนะครับฟสอททมสวัสดีครับ